แล้วก็เห็นกันมานะครับพี่ชาลอลอยสูงด้วยนะครับพี่ชาลี
อ๋อชาลีลอยสูงก็มา
อ่า
คุณวิไลวรรณ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมวลประชา ประชาชน ทั้งที่บ้านและก็ ในส่วนของพี่น้องที่อยู่ราชดำเนินทุกท่านครับ ผม นายชาลีลอยสูง ประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย วันนี้เรามาพร้อมกับ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย เราจะมาแถลงการ ฉบับที่สี่ของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย เรื่อง นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ต้องออกจากนายกรักษาการ พร้อมกับคณะรัฐมนตรีทันที เนื่องจากกปปส และมวลมหาประชาชน ทุกสาขาอาชีพ ได้รวมตัวกันขับไล่ ให้ นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ลาออกจากตำแหน่งรักษาการ นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรี เพื่อเปิดทางให้มีการ จัดตั้งสภาปฏิรูป และดำเนินการปฏิรูปทางการเมือง ตามเจตนารมณ์ของกปปส และมวลมหาประชาชน คณะกรรมการ สมานฉันท์แรงงานไทย จึงขอเรียกร้องให้ นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ออกจากตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข เหตุผลเนื่องจาก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ขาดความชอบธรรมที่จะอยู่รักษาการอีกต่อไป เนื่องจากปฏิเสธอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ได้ทำให้ประเทศชาติได้รับความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างย่อยยับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้สร้างความแตกแยกให้กับประชาชนและสังคมอย่างรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพวกพ้องได้รวมหัวการโกงกินคอร์รัปชันต่อประเทศชาติอย่างโมโหลาน ดังนั้น คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยจึงเรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออกจากการเป็นนายกรักษาการทันที คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยซึ่งประกอบด้วยแรงงานในระบบแรงงานนอกระบบแรงงานข้ามชาติจะร่วมกันต่อสู้กับกปส และมวลมหาประชาชนจนประสบความสำเร็จ ด้วยความเชื่อมั่นในพลังประชาชนและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในที่สุดคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยประกาศณวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พี่น้องครับ ในนามของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย ขอเรียนเชิญขอเชิญชวนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายรวมทั้งแรงงานในระบบนอกระบบออกมาช่วยกันขับเคลื่อนกดดันให้นายกรัฐมนตรีต้องลาออกครับพรุ่งนี้เจอกันครับขอบคุณครับ ก่อนจะจบนะครับผมจะให้ทางเลขาคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยได้มาอ่านบทกลให้กับพี่น้องของเราในการต่อสู้ในครั้งนี้ขอเรียนเชิญคุณยงยุทธเม่งตะเภาครับเชิญเลยครับ
ครับพี่น้อง มวลมหาประชาชนที่เคารพรัก ผมใคร่จะอ่านบทกลอนสั้นๆ ให้มีความชัดเจน ต่อรัฐบาลชุดนี้นะครับ ถึงเวลายิ่งลักษณ์ จะต้องออก อย่าปอกลอก ทนอยู่ชูกฎหมาย ความชอบธรรม ไม่มีดีมาลาย ชื่อเสียงตาย เหมือนซากศพจบทันทีครับพี่น้องครับออกไป
เอาละครับพี่น้องครับขอบคุณคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย คุณพี่ชาลีลอยสูงและพี่วิไลวรรณแซ่เตียนะครับ